รถที่ใช้โดยสารและบรรทุกคนได้เป็นจำนวนมาก คนสุโขทัยเรียกด้วยสำเนียงพื้นถิ่นว่ารถคอกหมู ใครจะรู้บ้างว่าต้นกำเนิดของรถคันนี้มีจุดเริ่มต้นตรงชุมชนที่กำลังจะเดินทางไป จะมีสถานที่ท่องเที่ยวสักกี่ที่กัน ที่จะสามารถปล่อยใจของเราให้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศ วิถี รอยยิ้มจากคนที่ไม่รู้จัก ทำให้หัวใจเราได้มีความสุข ทุกปีที่น้ำท่วมล้นขอบตลิ่งแม่น้ำยม ซึ่งติดกับวัดวิหารหลวงพ่อโต อยู่ที่ในบริเวณเดียวกันนั้น กลับดูเสมือนลอยพ้นน้ำ ชาวบ้านเชื่อว่าใต้วิหารหลวงพ่อ อาจมีเรือสล่าเงินและสล่าทองหนุนค้ำให้วิหารลอย เกาะกงที่เป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำยม มีที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่ น้ำท่วมบ่อยครั้ง กระแสน้ำกัดเซาะ บ้านเรือบนเกาะกงมักถูกน้ำท่วมในฤดูฝน บ้านจึงมีเสาเรือนสูงจากพื้นดิน มีสะพานขนาดเล็กเชื่อมต่อเกาะกงกับริมฝั่งแม่น้ำนอกจากรถคอกหมู ใครจะรู้อีกว่าอาหารอันเลอรสชาติอย่างปลาร้าจะมีต้นกำเนิดจากที่นี่ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของปลาในแม่น้ำยม อาหารการกินโดยส่วนใหญ่จึงเกี่ยวข้องกับปลา และของหวานที่มีเอกลักษณ์อย่างขนมผิง ขนมทองม้วน และผลิตภัณฑ์จากกล้วย การอพยพของชาวจีนเข้ามาอาศัยและประกอบอาชีพในบ้านกง ทำให้คนในตลาดส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีนจนถึงในยุคปัจจุบัน บ้านและร้านค้าเก่าที่ยังคงปรากฏโฉม ร่องรอยของกาลเวลาทำให้เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่คุณค่าเรื่องราวและวิถีชีวิตยังคงปรากฏอยู่ในทุกวันนี้ ตลาดริมยม เมืองท่าสำคัญที่พ่อค้านักเดินทางต่างๆ จะมาขึ้นเรือเดินทางกันที่นี่ การเดินทางจากเดิมที่ใช้แม่น้ำเป็นเส้นทางหลักก็เปลี่ยนไปเพราะความเจริญและการสร้างถนนมาถึง ปัจจุบันชาวบ้านกงร่วมกันจะรื้อฟื้นตลาดริมยมในอดีตให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โดยใช้ชื่อว่าตลาดริมยม 2437 ปีที่เป็นจุดเริ่มต้นของอำเภอกงไกรลาศ จุดหมายปลายทางของนักเดินทางทุกคน แตกต่างกันที่หัวใจอยากจะเติมอะไร เพื่อประสบการณ์ใหม่ๆให้ได้จดจำ ใจจะเดิน ใจพริ้มๆที่ชุมชนคนน้ำยม